ถึงช่วงนี้คุณผู้ชมครับช่วง Star Care นะครับท้ายของต้นชั่วโมงแรกในพบหมอรามาวันศุกร์ครับอาจารย์
ใช่แล้วค่ะ Star Care วันนี้ค่ะ
ครับ
จะเป็นนักโภชนาการค่ะชื่อดังค่ะ
ครับ
ท่านเป็นอุปนายกสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อาจารย์สง่า ดามาพงษ์ค่ะ หลายๆ คนได้เคยติดตามผลงานทางวิชาการและบทความต่างๆมาแล้ว
ครับ อ๋อครับ
วันนี้ไปชมบทสัมภาษณ์ของท่านเกี่ยวกับการดูแลเคล็ดลับสุขภาพดีกันเลยค่ะ
ครับ
ในวันหยุดพิเศษแบบนี้ Star Care ของเราก็ต้องพิเศษเหมือนกันอย่างแน่นอนครับ วันนี้เราจะไปพบผู้ที่มีแนวคิดในการดูแลสุขภาพทางโภชนาการเบอร์ต้นๆของประเทศเลยครับ
ครับผมสง่า ดามาพงษ์ครับ สิ่งที่ผมทำเนี่ย ทำได้อย่างไร ทำไม สุขภาพผมจึงดี บอกเคล็ดลับของการกินหน่อยสิบอกเคล็ดลับของการออกกำลังกายการใช้ชีวิต
นั่นคือคำถามที่ทุกคนเมื่อเจอกับอาจารย์สง่าต้องถามตลอดครับ วันนี้อาจารย์เลยจะมาเล่าถึงความเป็นมาว่าทำไมถึงใส่ใจเรื่องการดูแลสุขภาพทางโภชนาการเป็นพิเศษ
สุขภาพของผมนั้นเริ่มบ่มฟักมาตอนตัวเองอายุประมาณสัก30ที่เข้ามาทำงานที่กรมอนามัยตอนผมอายุ30ผมเห็นคนอายุ60แก่มาก แก่แล้วเดินขาตุปัดตุเป๋พุงใหญ่หัวล้านลงพุง ผม เห็นแล้วทำไมคนอายุ60แก่จัง ตอนแรกๆผมก็เหมือนกับท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังดูรายการนี้อยู่ ผมก็กินตามมีตามเกิดอะไรก็ได้ที่มันเข้าปากหลวมเคี้ยวอร่อยก็กลืน ไม่เคยมีความรู้เลยว่ากินเข้าไปแล้วมันจะประเทืองสุขภาพหรือไม่
จุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพของอาจารย์สง่าจึงเริ่มต้นขึ้นโดยเหตุผลนี้นั่นเอง คราวนี้เรามาฟังกันดูครับว่าวิธีการดูแลสุขภาพให้สุขภาพดีแบบอาจารย์สง่าจนถึงวัยช่วง 60 ขึ้นแบบนี้จะต้องทำอย่างไรบ้าง
สิ่งที่ผมทำถ้าจะเป็นชีวิตประจำวันโดยทั่วไป ผมจะเข้านอน 4 ทุ่ม เป๊ะ แล้วตื่นตี 5โดยเฉลี่ยยกเว้นน้อยมากที่จะไปนอนเอา 5 ทุ่มแล้วก็ตื่นตี 4น้อยมากๆจะพยายามจัดระเบียบชีวิตตัวเองให้ได้ ตั้งกติกาชีวิตไว้นาฬิกาชีวิตที่ตัวเองตั้งไว้ตัวเองต้องปฏิบัติตามเพราะคุณไปฝืนมันไม่ได้ ผมหลับเสร็จตื่นตีห้าผมขึ้นมาทำอะไร ผมออกมานอกบ้าน ผมก็ยืนตัวตรงทั้งชุดนอนแล้วผมทำ oxygen therapy ออกซิเจนบำบัด ยืนตัวตรง สูดลมหายใจ ที่มีออกซิเจนและโอโซนอันบริสุทธิ์ตอนตีห้า ตีห้าครึ่งเข้าไปทางจมูก แล้วกั้นไว้ประมาณสัก2วินาทีหรือนับ1ถึง4 1 2 3 4แล้วปล่อยออกมาทางปาก
นี่ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับหนึ่งของอาจารย์เลยนะครับ ซึ่งใครจะเอาไปใช้อาจารย์ก็ยินดีมากๆเลยครับ
คือหลังจากผมทำ10 ครั้งแล้วผมก็จะยืนแกว่งแขนการยืนแกว่งแขนเป็นศาสตร์ของคนจีนที่ทำมาแล้ว 2,000 กว่าปีเขาถือว่าดีมากๆเลยก็ยืนตัวตรงและเอาแขนสองข้างแนบไปลำตัว เสร็จแล้วก็ยืดแขนด้านหลังไปจนสุด แล้วก็ผ่อนมาด้านหน้า แล้วผมก็วิ่ง ในหมู่บ้านของผม วิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปจากปากซอยสุดซอยถึงถนนหน้าบ้านแล้ววิ่งกลับมาใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง หรือ30 นาที
โอ้โห ออกกำลังกายหลายรูปแบบเลยครับ แต่นี่ก็คือวิธีที่ทำให้อาจารย์สง่ามีสุขภาพที่ดี หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วอาจารย์ก็ฝากบอกว่าอย่าลืม warm down ร่างกายด้วยนะครับ มาถึงเรื่องที่อาจารย์สง่าเชี่ยวชาญและให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ก็คือการรับประทานอาหารครับ ต้องบอกว่าน่าทานทุกเมนูเลยนะครับ
ครับอาหารที่ผมมักจะรับประทานเป็นประจำก็เป็นอาหารที่ปรุงเองที่บ้าน ภรรยาเป็นคนปรุงเห็นว่าเมนูที่ผมกินเป็นประจำนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำพริก น้ำพริกเป็นอาหารของไทยที่เป็นกุศโลบายที่ทำให้คนได้กินผักเหมือนฝรั่งเขากินสลัดแล้วผักที่ผมรับประทานกับน้ำพริกส่วนมากจะเป็นผัก พื้นบ้านซะส่วนมากเป็นผักไทยๆ ผัดผักที่ใช้ผัดสังเกตว่า เราใช้น้ำมันน้อยมากเลยเราจะผัดไม่เยิ้มนะฮะ เราจะผัด ใช้น้ำมันนิดเดียว เน้นพวกผักหลากหลายสีนะฮะจะพยายามกินผักให้มีความหลากหลายสีต้องไม่ได้จำเป็นว่าต้อง5สี7สีแต่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นซดน้ำก็คือ ที่ขาดกินบ่อยมากเลยก็คือ แกงจืดตำลึงหมูสับตำลึงนี้ก็เก็บได้ที่รั้วข้างบ้าน นะฮะ ไข่สิ่งที่ผมกินไข่ผมกินสัปดาห์ละประมาณสัก10 ฟอง12 ฟอง แต่ผมกินไข่มักจะกินไข่ต้ม ไม่ค่อยไข่ดาวไข่เจียวกินแต่เวลาเจียวไข่ใช้น้ำมันน้อยมาก ไข่ต้ม1ฟองให้พลังงานแค่70กิโลแคลอรี่ไข่ดาว120ไข่เจียวน้ำมันฟูฟู240ไข่ต้มดีที่สุดนะครับ
โอ้โห น่าทานทุกอย่างเลยครับ การทานอาหารสุขภาพแบบนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชม อาหารไทยๆของเราทั้งนั้น แค่เลือกทานให้เหมาะสมเท่านั้นเอง
คือจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าชีวิตผมเนี่ยอยู่ที่3อและ2ส เพราะฉะนั้น3อและ2ส คือ ลอจิก คือ สิ่งที่เราปฏิบัติมาโดยตลอด ถามว่า ระหว่างอาหารออกกำลังกายและอารมณ์อะไรสำคัญกว่ากัน ผมบอกเลยนะครับ ทั้ง3อันไม่มีอะไรสำคัญน้อยไปกว่ากันเลย อย่าไปบอกว่าออกกำลังกาย สำคัญน้อยกว่ากินอาหารก็ไม่ถูกกินอาหารสำคัญที่สุดดีกว่าอารมณ์ก็ไม่ใช่
หลายคนอาจจะฟังดูเหมือนยากในการจะปรับตัวให้ทำได้อย่างอาจารย์สง่า แต่อาจารย์ก็ฝากบอกปิดท้ายมาด้วยนะครับ
ที่เราไม่ได้บีบตัวเองและไม่มีเงื่อนไขและข้อแม้ใดๆที่จะมาบอกว่าต้องทำให้ได้เท่านี้เท่านั้นจึงจะได้เงินกลับมาไม่ได้เอาตัวนั้นเป็นตัวตั้ง ก็เลยทำให้ผมไม่เครียด ผมว่าทุกคนสามารถจัดระเบียบชีวิตตัวเองเป็น ได้ถ้าเผื่อเราใส่ใจและตั้งใจ นะฮะวิชาที่ผมเรียนมาผมรู้และผมบอกคนอื่น ผมต้องเอามาทำ ผมก็เลยต้องทำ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  จะเป็นคนแก่ที่มีสุขภาพดีพอทำไปทำไปปุ๊บมันกลายเป็นนิสัย ตั้งใจทำมาด้วยการมีแรงจูงใจด้วยมีแรงบันดาลใจว่าตัวเองจะเป็นคนแก่ที่ไม่อมโรค
นั่นแหละคุณผู้ชมครับก็เป็นเคล็ดลับสุขภาพดีจากอาจารย์สง่า
ค่ะ
ดามาพงษ์
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
อาจารย์เป็นอุปนายกสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็ได้ฝากคำถามไว้ให้เราด้วยค่ะ น้องเต๋อค่ะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารในวัยผู้สูงอายุค่ะ
ครับอาจารย์ครับ อืม
ว่าแตกต่างจากวัยอื่นยังไงค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะอย่างที่เราทราบกันนะคะ ผู้สูงวัยเนี่ยการทำงานของระบบต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะ บวกกับอาจจะมีปัญหาสุขภาพต่างๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ
ครับ
สุขภาพฟันนะคะ ไม่มีฟันบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอันที่หนึ่งค่ะพลังงานเนี่ย
ครับ
ผู้สูงอายุหลายรายเนี่ยก็จะต้องการพลังงานที่น้อยลง
ครับอืม
นะคะ รวมไปถึงลักษณะของอาหารเนี่ยก็แนะนำเป็นเรื่องของอาหารที่ย่อยง่าย
อืมครับ
นะคะดูดซึมง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องของอาหารกลุ่มโปรตีนต่างๆนะคะ
ครับ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเผื่อว่าเป็นในกลุ่มของข้าวแป้งน้ำตาล
อืม
ก็อยากให้บริโภคเป็นลักษณะของคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ทานมากเกินไป เพราะจะทำให้ น้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นได้
ครับ
ค่ะผลไม้ก็ไม่ควรรับประทานผลไม้ที่หวานจัดมากเกินไปแล้วก็อาจจะเลือกลักษณะเนื้อของผลไม้ให้เหมาะสมกับสุขภาพฟันด้วยค่ะ
อ๋อ
นะคะ
ครับอันนี้จริงๆต้องบอกว่ามีความแตกต่างเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับสำหรับอาหารสำหรับผู้สูงวัยที่เวลาอายุเยอะขึ้นเนี่ยก็ต้องทานอะไรที่ให้พลังงานน้อยลงย่อยง่ายกว่าเดิม
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็น้ำตาลน้อยลงดูดซึมได้ง่ายค่ะ
น้ำตาลน้อยลงด้วย ครับ อืม
แล้วก็สำคัญไปกว่านั้นนะคะต้องไม่ลืมค่ะในเรื่องของอาหารที่มีแคลเซียมสูงด้วยนะคะ
ครับอาจารย์ โอ้ครับ
ค่ะเพราะว่าในผู้สูงวัยเนี่ยค่ะกระดูกก็จะมีความบางลงบ้างนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงวัย
ครับ
เพศหญิง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมในแต่ละวันเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องมีปริมาณมากพอ
อืม
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รวมถึงผลิตภัณฑ์จากนมและนมเพียงอย่างเดียว
ครับ
นะคะเราก็ยังมีอาหารไทยอย่างอื่นอีกมากมายที่มีแคลเซียมสูงเช่นผักบางชนิดรวมไปถึงปลาเล็กปลาน้อยต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยค่ะรับประทานอาหารถูกต้องน้องเต๋อคะผู้สูงวัยของเราต้องไม่ลืมเรื่องของการออกกำลังค่ะและอารมณ์ดีด้วยหลัก 3อของเราค่ะ
ครับ โอ้โฮนะครับ ครับ ครับ โอ้ จริงด้วย 3 อของเรา นะครับก็จะทำให้คุณผู้ชมที่เป็นผู้สูงวัยนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเลยด้วยนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือช่วง
ค่ะ ค่ะ
Star Care ในต้นชั่วโมงแรกของพบหมอรามานะครับก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปพักเคารพธงชาติกันนะครับวันนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจนะครับอุดหนุนผลิตภัณฑ์ข้าวมาบุญครองนะครับในโครงการอิ่มจังได้บุญกับข้าวมาบุญครองบริเวณลานหน้าชั้น1นะครับหน้าธนาคารกรุงเทพศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดีเวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นในวันดังต่อไปนี้ครับวันที่ 30 ถึง 31 ตุลาคมนะครับ วันที่ 19 ถึง 20 พฤศจิกายนนะครับวันที่ 17 ถึง 18 ธันวาคม 9 โมงเช้าถึง 6 โมงโดยนำรายได้จากการจำหน่ายข้าวมาบุญครองทุกถุงถุงละ 2 บาทสมทบทุนการก่อสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับยังไงก็เชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พัก เคารพธงชาติกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาวันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการใช้ยาทานะครับยาทาที่ใช้ทาภายนอกด้วยยังมีเภสัชกรหญิงปานฝันเลาะวิธีจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมาร่วมพูดคุยแล้วก็ตอบคำถามให้คุณผู้ชมกับอาจารย์หมอพิษของเรานะครับตอนนี้หมดเวลาของผมใน1ชั่วโมงแรกแล้วลาคุณผู้ชมและอาจารย์หมอไปก่อนครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุขภาพอ่อนโยนครับ